ตรงนี้จะเป็น สามจุดห้าคูณเพราะว่าจำนวนประชากรเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกมันที่เราจะทำ
มันไม่พอ เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ย จากปีที่แล้ว สี่แสนห้า ตอนนี้ก็ขึ้นมา ห้าแสนแล้วเพราะว่าต้นทุนเรื่องแรงงานหรือว่าน้ำ
ส่วนที่เขาจะต้องติดไอ้โครงเหล็กก็ต้องติดเอง
ติดเองครับแต่ปกติชุมชนจะไม่ค่อยติดครับเพราะว่าดูไทยอะไรได้
เอ่อมวยไทยมวยไทย
แต่จะให้ ห้าหมื่นครัวเรือนซึ่งผมเรียนโดยสรุปว่าตอนนี้ เรา
เก้าสิบเจ็ดเป็นถึงเป้า
เป้าครับเป้าเป้าอยู่
ชาติกรมประชาสัมพันธ์และก็เครือข่ายพี่น้องประชาชนส่วนรวมจากคลองลาดพร้าวมาเห็นเฟสแรก เจ็ดสิบเอ็ด หลังนะคะคาดว่ากลางปีนี้น่าจะมีโอกาสได้แล้ววันนี้เราจะมอบทะเบียนบ้านให้กับกลุ่ม
ขอสวัสดีพี่น้อง ชาวชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์และพี่น้องชาวชุมชนริมคลองทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ธิการนะครับท่านผู้แทน ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
ทะเบียนบ้านถาวร ฉบับแรก ไม่เคยมีทะเบียนบ้านถาวรแบบนี้กันมาก่อนเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ เรียบร้อยไหมคะภาพชัดเจนมากแล้ววันนี้มันคือบ้านที่เห็นแล้วก็ต้องบอกว่ากรรมการ ทีมผู้บริหารเรายิ้มหวานเน่เน่เน่ ได้ไหมคะโอ้โหนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราเนาะ ทะเบียนบ้านถาวรคาเรือนที่กำลังสร้างในเฟสต่อๆไปเราได้สัมผัส อ่าแล้วก็จะนำมาซึ่งน้ำไฟนะคะอยู่จริงใช้ได้จริง นะไร นี่
ท่านนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้ผมมาผมก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล ที่ตั้งใจ ทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ของทุกคนนะครับในประเทศไทย วันนี้ อยากกราบเรียนว่าเราต้องทบทวนประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง ว่ากว่าจะถึงวันนี้ที่ท่านมีความสุข ท่านผ่านอะไรมาเยอะ นอกจากความรักความสามัคคีของพวกท่าน ที่รวมตัวกันแล้ว ความอดทนของเจ้าหน้าที่ ที่อธิบายถึงเจตนาดี ที่จะทำโครงการดีๆเหล่านี้ให้ท่าน หลายคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ ท่านที่ยืนทางข้างขวาของผมนี้ เป็นผู้ที่ริเริ่มรับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยรักกันแล้วก็ทำงานฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้เพื่อประโยชน์ของทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมนะคะท่านจุติไกรฤกษ์ขอบพระคุณท่าน
เวลา เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัน กว่าที่จะทุกคนปรับจากสภาพผู้ผิดกฎหมายเป็นผู้ถูกกฎหมาย และรัฐบาลตั้งใจทำเพื่อ เพิ่ม ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน และจะทำอย่างนี้ไปทั่วประเทศครับ ขณะนี้ปัญหาอุปสรรคคือเรื่องงบประมาณ แต่ก็จะพยายามหาทางออกว่าสามารถระดมทุน จากตลาดเงินจากที่อื่นได้หรือไม่เพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นต้องคอยมา แต่ยืนยันว่าทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วก็อยากไม่ใช่ว่าแค่มอบบ้านเฉยๆต้องมอบชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการเชื้อเชิญให้เขาเนี่ยมาเป็น ผู้บริหารและก็สมาชิกของศูนย์ ช่วยเหลือครอบครัวประจำชุมชน ซึ่งจะมีหน่วยราชการทุกหน่วยเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเจ็ดปีที่อดทนทำให้ความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นมาขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณแทนประชาชนและผมเชื่อว่าถ้าไม่อดทนขนาดนี้งานนี้ก็จะไม่สำเร็จครับ